สวัสดีครับ ครู Kai Smart Instructor นะครับ วันนี้ ครูไก่เข้าเวรครับ และแน่นอนวันไหนที่ครูไก่เข้าเวร วันนั้นก็ต้องมี เรื่องเล่าของสิบเวร เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนครับ <laughs> และเรื่องราวเรื่องเล่าของสิบเวรของเราในวันนี้ ก็ได้ก้าวเข้าสู่ อี พี ที่แปดแล้วนะครับ และเรื่องราวของเราในวันนี้ขอนำเสนอในชื่อตอนว่า กระเป๋าหลอนซ่อนผี นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวเรื่องเล่าของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นข่าวดังมากๆถ้าครูไก่ได้บอกกล่าวเล่าขานกับทุกท่านทุกท่านคงจะออกขึ้นมาในทันทีนั่นเองนะครับแต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระของเราในวันนี้นะครับ ถ้าว่าท่านอยากให้ครูไก่ได้ทำช่องเรื่องราวเกี่ยวกับผีนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follower กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาความสยองขวัญความหลอนใหม่ๆ ที่ครูไก่จะหามาจากพี่ๆตำรวจทั่วประเทศ นั่นเองครับ และเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวความสยองขวัญของพื้นที่เมืองในกรุงเทพนั่นเองครับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเกิดขึ้นที่โรงพักบางขุนนนท์เป็นสถานีตำรวจนครบาลนะครับพื้นที่ของบางกอกน้อยซึ่งเรื่องราวนี้ต้องย้อนเวลากลับไปถึงสิบสองปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองครับซึ่งเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังมากๆถึงความสยองขวัญของการฆาตกรรมของคนวิกลจริตที่กระทำต่อสามีของตนเองและปัญหาไม่ได้จบเพียงเท่านั้นเพราะหลังจากที่ทำการฆาตกรรมเรียบร้อยแล้วเรื่องราวของวัตถุต้องสาปที่นำส่งมายังห้องเก็บหลักฐานของโรงพักบางขุนนนท์ ได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความหลอนความสยองขวัญต่อเนื่องยาวนานนับสิบปีนะครับซึ่งเรื่องราวนี้สร้างความสยองขนให้แก่ทั้งประชาชนนะครับที่เป็นคนที่มาเข้าคุมขังทั้งแก่ตำรวจที่เข้าเวรรวมถึงช่วงเวลากลางวันก็ยังเกิดเรื่องร้อนขึ้นแบบไม่เว้นแต่ละวันตลอดระยะเวลาสิบปีด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเท้าความย้อนเวลากลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับทางโรงพักบางขุนนนท์ได้รับแจ้งเหตุจากอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับ ว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมกันเกิดขึ้นให้เร่งเข้ามายังพื้นที่เพื่อทำการจับกุมคนร้ายและมาพิสูจน์หลักฐานของร่างไร้วิญญาณของคนที่ไม่ทราบชื่อ มาให้ด่วนเลยนะครับคุณตำรวจ หลังจากที่โรงพักบางขุนนนท์ได้รับแจ้งเหตุเรียบร้อยนะครับจึงเร่งเดินทางเข้าสู่สถานที่เกิดเหตุก็คืออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนั้นนะครับหลังจากที่ไปถึงนะครับก็พบมีรปภ.รอคุณตำรวจอยู่ที่ชั้นสองบริเวณหน้าลิฟต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อตำรวจมาถึงบริเวณของรปภ.นะครับก็สอบถามนะครับถึงสาเหตุและสถานที่เกิดเหตุนั้นนะครับรปภ.ก็ชี้ไปที่ กระเป๋าเดินทางใบไม่เก่ามากนะครับเป็นสีดำขลับและมีความเปียกชื้นเปียกซกอยู่นะครับตำรวจก็เลยสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่รอเจ้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าสู่สถานที่เกิดเหตุนั่นเอง หลังจากที่ได้ฟังความจากรปภ.ได้ความว่า วันนี้ก่อนที่คุณตำรวจจะมาเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งได้วานให้เจ้าที่รปภ.นำกระเป๋าใบนี้มาทิ้งที่ถังขยะด้านล่างนะครับเพราะเขาทำท่าทางงกงกเงินเงินแบกหามกระเป๋าออกมาจากห้องในอพาร์ตเมนต์ซึ่งเช่าเป็นรายเดือนเป็นลูกค้าประจำของสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับรปภ.ก็มีความเป็นผู้มีจิตอาสาครับหยิบกระเป๋าใบนั้นและนำลงมาทิ้งโดยผ่านช่องทางลิฟต์ของอพาร์ตเมนต์นั่นเองครับแต่หลังจากที่รปภ.แบกหามมารู้สึกว่ากระเป๋าใบนี้มันหนักผิดปกติมากๆเลยไม่รู้ว่าใส่อะไรเข้าไปข้างในหนักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมนะครับหลังจากที่ลงลิฟต์ลงมาปรากฏว่าถึงประมาณชั้นสองรปภ.รู้สึกถึงความผิดปกติก็คือกลิ่นคาวคละคลุ้งออกมาจากกระเป๋าพร้อมกับบริเวณของหูกระเป๋าที่ทำการยกนะครับมีความเปียกเหมือนกับถูกล้างอะไรบางอย่างออกไปนะครับรปภ.จึงหยุดลิฟต์นะครับที่ชั้นสองเปิดลิฟต์ออกมาและทำการ ลูดซิปและแง้มกระเป๋าดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะรปภ.รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างในกระเป๋านั้นนั่นเองครับหลังจากที่รปภ.นะครับทำการแง้มดูก็ถึงกับผงะครับ เพราะข้างในกระเป๋านั้นเป็นร่างไร้วิญญาณแต่ปัญหาก็คือในร่างไร้วิญญาณที่ถูกหั่นสับเป็นชิ้นๆนั้น ไม่มีศีรษะและไม่มีมือนั่นเองครับ หลังจากที่ตำรวจได้ทราบข่าวนะครับและเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มาถึงสถานที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตำรวจจึงถามรปภ.นะครับว่าผู้หญิงคนที่ฝากให้นำกระเป๋านั้นมาทิ้ง อยู่ที่ห้องไหนชั้นไหน รปภ.จึงแจ้งชั้นนั้นห้องนั้นให้ตำรวจได้รับทราบพร้อมกับนำทางไปนะครับเพราะไม่ว่าใครที่เช่าเป็นรายเดือนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้รปภ.จำได้ทุกคน นั่นเองครับ หลังจากไปถึงสถานที่หน้าห้องเกิดเหตุนะครับตำรวจและรปภ.จึงทำการเคาะประตูเรียกให้คนที่อยู่ในห้องเปิดประตูออกมาครับ หลังจากที่เคาะไปเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเองยังไม่ทันใช้กำลังหรือใช้เสียงที่รุนแรงอะไรนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เปิดประตูออกมาด้วยท่าทางสงบนิ่งเป็นปกติวิสัยเลยใบหน้ายิ้มแย้มต้อนรับตำรวจโดยไม่มีอาการวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นครับ หลังจากที่ตำรวจเปิดเข้าไป ผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆนะครับบรรจงเดินไปที่บริเวณของโซฟา และนั่งคุยกับตำรวจครับ แต่ในขั้นตอนระหว่างทางเดินเข้าไปถึงบริเวณของโซฟานะครับ ตำรวจที่เข้าไปมีหลายนายและทุกๆนายก็ต่างมองไปบริเวณรอบๆของห้องนะครับและเห็นถึงสิ่งผิดปกติต่างๆมากมายในห้องแห่งนั้นครับ ในห้องแห่งนี้นะครับพบเจอเป็นเหมือนกับเมือกอะไรบางอย่างซึ่งเป็นของเหลวนะครับ ขาววาดบริเวณของรอบห้องเหมือนอักขระอะไรบางอย่าง เต็มไปหมดบริเวณของประตูและหน้าต่างพบการเขียนเป็นอักขระยันต์และแปะผ้ายันติดไว้เต็มไปหมดบริเวณของพื้นนะครับมีชุดขาวเหมือนกับชุดนุ่งขาวห่มขาวของคนที่ปฏิบัติธรรมนะครับวางกองเอาไว้หลายชุดด้วยกัน และบริเวณของห้องนั้นนะครับก็เหมือนกับมีสถานที่ประดิษฐานซึ่งเป็นเจ้าของลัทธิต่างๆนะครับซึ่งเป็นแบบเหมือนกับการทรงเจ้าเข้าผีต่างๆหลังจากที่พูดคุยกับคนที่อยู่ในห้องนั้นเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะครับผู้หญิงคนนั้น ก็รับหน้าตาเฉยเลยนะครับโดยที่เล่าว่า ตนเองนั้นเป็นร่างสถิตขององค์เทพอานนท์ ซึ่งมาเพื่อปราบปรามพญามารที่อยู่ในโลกใบนี้ พอถามไปอีกสักพักหนึ่งนะครับก็พูดขึ้นมาว่าความจริงแล้วตนก็เป็นสถานที่ประดิษฐานเป็นสถานที่สถิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อปราบพญามาร หลังจากที่ตำรวจได้ทราบนะครับตำรวจก็ถามไปว่า คุณคือคนที่สังหารคนที่อยู่ในกระเป๋านั้นหรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบมาหน้าตาเฉยเลยครับ ใช่ไง ฉันช่วยโลกใบนี้ไว้ เพราะ คนคนนั้นก็คือสามีของฉันเองและมันเป็นพญามารมาสถิตร่าง ฉันจำเป็นต้องฆ่ามันเพื่อที่จะกำจัดพญามาร นั่นเองครับ หลังจากที่ตำรวจสอบถามไปสอบถามมานะครับและทำการจับกุมตัวนำส่งในขั้นตอนของการ ฝากขังนะครับในการขึ้นศาลทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผ่านการตรวจโดยคุณหมอจิตเวชเรียบร้อยจิตแพทย์นะครับผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มมีสติขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับจึงรับสารภาพเพิ่มเติมในภายหลังนะครับว่า ตนเองเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องโชคลางต่างๆอย่างมากรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีองค์เจ้าที่อยู่ในตัวหลายองค์ด้วยกันและที่สำคัญครับคือผู้หญิงคนนี้ เสพยาบ้าวันละอย่างต่ำสิบเม็ดทุกๆวัน นั่นเองครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากความเครียดนะครับเพราะว่าตนเองเนี่ยต้องดูแลสามีซึ่งอดีตเป็นดีไซเนอร์นะครับซึ่งนอนติดเตียงอยู่ก็คือคนที่อยู่ในกระเป๋านั้นนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่ตนได้ทำการสังหารสามีของตนเป็นที่เรียบร้อยนะครับจึงทำการหั่นอวัยวะต่างๆและยัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางนั้นและบริเวณของศีรษะและมือของสามีตนได้แยกนำใส่ถุงดำและนำไปทิ้งบริเวณของคลองบางกอกน้อยก่อนหน้านี้และกลับมาทำการแพ็ค ศพทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือยัดเข้าไปในหีบห่อในกระเป๋าเดินทางและแบกหามลงมาเพื่อนำไปทิ้งในถังขยะและบังเอิญได้พบกับรอปอภอด้านหน้าห้องซึ่งมีจิตอาสาในการช่วยแบกหามลงไปทิ้งพอดีนั่นเองครับ และเรื่องราวความสยองขวัญนะครับหลังจากที่ได้ทราบข่าวที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เหล่าลูกค้าก็เริ่มจะหนีหายหายไปนะครับแล้วก็ไม่มาใช้บริการกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ทราบว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้จะยังอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ปัญหาคือหลังจากที่มีการนำส่งเอาหลักฐานต่างๆไปเก็บไว้ที่โรงพักบางขุนนนท์ต่างหากล่ะครับ หลังจากที่ร่างกายอันไร้วิญญาณนะครับตำรวจนะครับมีการไปทำการประดาน้ำแล้วก็เก็บกู้ซากบริเวณของศีรษะและมือนะครับจากคลองบางกอกน้อยเป็นที่เรียบร้อยจากคำบอกเล่าของฆาตกรนั่นเองครับแล้วก็นำทั้งหมดเนี่ยไปทำการฌาปนกิจและบำเพ็ญกุศลตามศาสนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วกระเป๋าก็นำมาเก็บไว้ที่ห้องเก็บหลักฐานของโรงพักบางขุนนนท์นะครับเพื่อรอให้คดีถึงที่สุดนั่นเองแต่ปัญหาครับหลังจากที่กระเป๋านี้นำมาเก็บไว้ที่ห้องเก็บหลักฐานของโรงพักนะครับซึ่งจะเป็นห้องที่เก็บหลักฐานต่างๆซึ่งอยู่ในช่วงของการพิจารณาของศาลนะครับซึ่งยังไม่ถูกนำส่งหรือว่านำไปเผาทำลายต่างๆหลังจากที่เก็บไว้ที่นี่นะครับ โรงพักบางขุนนนท์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ เพราะว่าเหตุการณ์แปลกๆนะครับหลังจากเวลานอกเวลาราชการนะครับก็คือหลังจากสี่โมงครึ่งเป็นต้นมาเนี่ยจะมีตำรวจอยู่ในโรงพักเนี่ยน้อยจะอยู่แต่ตำรวจที่เข้าเวรเหมือนกับครูไก่ในวันนี้นั่นเองครับ หลังจากที่เหลือตำรวจอยู่ในโรงพักเพียงไม่กี่คนโรงพักนี้ก็จะเปิดไฟอยู่แค่ประมาณสองชั้นด้วยกันนะครับคือชั้นล่างสุดสำหรับการรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชนแล้วก็ชั้นสองนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยอาจจะใช้เป็นที่หลับที่นอนนะครับตำรวจเวรต่างๆซึ่ง เรื่องราวความสยองขวัญก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาครับซึ่งในวันนั้นนะครับก็จะมี กลุ่มของคนที่ถูกจับมาขังเอาไว้ที่ห้องขังชั่วคราวนะครับในโรงพักนั้นก่อนที่จะนำส่งเข้าสู่ศาลกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะครับ กระเป๋าที่ถูกเก็บเข้าไว้ในห้องเก็บหลักฐานนี้นะครับก็มีเสียงลากไปลากมา บริเวณด้านในของห้องเก็บหลักฐานซึ่งอยู่ใกล้กันกับห้องขังนั่นเองครับ กลุ่มของคนที่อยู่ในห้องขังนะครับได้ยินเสียงของกระเป๋าที่ลากอยู่ข้างๆนะครับพร้อมกับมีกลิ่นเลือดคละคลุ้งออกมาเตะจมูกอยู่ตลอดทั้งคืนนะครับพอวันรุ่งขึ้นคนที่ถูกขังนั้นจึงแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าทำไมถึงมีคนลากกระเป๋าตลอดทั้งคืนผมนอนไม่ได้เลยหลับไม่ได้เลยทั้งยังมีเสียงเหมือนคนนะครับลากกระเป๋านี้มีคนเดินไปเดินมาอยู่บริเวณของห้องข้างๆด้วย ตำรวจจึงบอกว่าในห้องเก็บหลักฐานนั้นปกติแล้วนอกเวลาราชการไม่มีใครเข้าไปยุ่งอย่างแน่นอนโดยเฉพาะ ถ้าช่วงนี้ ที่มีกระเป๋าสุดสยองขวัญนนี้เข้าไปเก็บด้วยแล้วยิ่งไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งครับ หลังจากนั้นเหล่านักโทษจึงเล่าขานกันปากต่อปากนะครับว่าโรงพักบางขุนนนท์มีเรื่องเล่าสุดสยองขวัญนี้เกิดขึ้นนั่นเอง และตำรวจนะครับในทุกๆครั้งที่มีการนำของกลางต่างๆเข้าไปเก็บในห้องเก็บหลักฐานนั้นนะครับก็จะพบว่า กระเป๋าเดินทางนั้นไม่เคยอยู่ที่เดิมเลยครับมันขยับที่จุดวางอยู่ตลอดเวลาจะเข้าไปวันไหนเวลาใดกระเป๋านั้นไม่เคยอยู่ณจุดจุดเดิม เพราะฉะนั้นนะครับตำรวจทุกคนจึงเริ่มจะรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติครับและเรื่องราวความสยองขวัญนะครับผ่านมาปีสองปีมันเริ่มจะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะทั้งกลิ่นความเหม็นขาวเลือดที่คลุ้งออกมาจนทั่วสอนอหรือใครที่เดินผ่านบริเวณของหน้าห้องเก็บหลักฐานนั้น ก็เริ่มจะมีกลิ่นที่แรงขึ้นเรื่อยๆ ทางผู้บัญชานะครับท่านได้ทราบข่าวความน่ากลัวของกระเป๋าใบนี้นะครับท่านจึงสั่งลูกน้องบอกว่าให้นำกระเป๋าใบนี้ไปทิ้งเสียเพราะตอนนี้ได้พ้นช่วงสุดท้ายของการสั่งลงโทษของศาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือศาลพิพากษาถึงที่สุดกับนักโทษคนนั้นแล้ว ให้นำเอากระเป๋านี้ไปทิ้งเสีย ผู้ใต้บังคับบัญชาจึงนำกระเป๋าใบนี้นะครับนำไปทิ้ง หลังจากที่นำไปทิ้งนะครับเรื่องราวมันก็ดูจะ ผ่านไปด้วยดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คือ หลังจากที่วันนั้นเวลาค่ำคืน ตำรวจมาเข้าเวรกันตามปกติครับ และตำรวจก็ได้ยินเสียงลากกระเป๋าครับและในวันนั้นเป็นวันที่เรียกว่าวันดีคืนดีหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ เพราะไม่มีนักโทษมาถูกคุมขังเป็นเพื่อนกับสิบเวรเลยสักคนเดียว สิบเวรเข้าเวรอยู่ที่นี่กลุ่มของสายตรวจก็ไปอยู่ประจำป้อมตรวจต่างๆเพราะฉะนั้นคนเฝ้าโรงพักนี้ก็เหลือเพียงแค่เสมียนเวรเพียงคนเดียวนั่นเองครับ หลังจากได้ยินเสียงลากกระเป๋าไปกระเป๋ามาตลอดทั้งคืนเสมียนเวรคนนี้ก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกตินะครับก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโรงพักของเราอีกแล้วทำไมนะกระเป๋าใบนี้มันถูกนำไปทิ้งแล้วนี่นะ ทำไมยังได้ยินเสียงอยู่ทั้งที่ตนเอง อยู่เพียงคนเดียวนะครับ หลังจากที่ตัวเองรู้สึกได้ว่ามันมีกระเป๋าลากไปลากมานั้นนะครับ จึงเดินมาดูบริเวณของสถานที่เดิมที่ก่อนที่จะถูกนำไปทิ้ง คือบริเวณของห้องเก็บหลักฐานนั่นเองครับ เป็นคนที่ใจกล้าน่าดูเลยนะครับ หลังจากที่สิบเป็นคนนี้มาดูบริเวณของหน้าห้องเก็บหลักฐานมองผ่านประตูช่องประตูเข้าไป ก็ได้พบกับภาพอันสุดสยองขวัญน่าผงะครับ เพราะ ในห้องเก็บหลักฐานนั้น มีกระเป๋าตั้งอยู่นั่นเองครับ ซึ่งกระเป๋าใบนั้นยังตั้งผงาดโดยหันบริเวณของหน้ากระเป๋ามาทางสิบเวรเสมือนจะบอกว่า ฉันกลับมาแล้วนะ หลังจากวันนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์อันสยองขวัญออกมาจากกระเป๋านะครับ ตอนเช้ามาสิบเวรคนนี้จึงเร่งแจ้งแก่ผู้บังคับบัญชาครับผู้บังคับบัญชาเห็นถึงความสยองขวัญนนั้นนะครับนำไปทิ้งก็ยังกลับมาเองได้ผู้บัญชาก็เริ่มจะเชื่อแหละครับจึงสั่งให้ลูกน้องและแม่บ้าน นำกระเป๋าใบนี้นำขึ้นไปเก็บที่ชั้นสี่ซึ่งเป็นสำนักงานที่ไม่มีใครอยู่ประจำการณชั้นนั้นนะครับโรงพักนี้มีทั้งหมดสี่ชั้นและชั้นสุดท้ายคือชั้นที่ห้าคือชั้นดาดฟ้านั่นเองให้นำไปเก็บที่ชั้นสี่บริเวณห้องน้ำซึ่งบริเวณห้องน้ำนะครับของสถานที่ราชการของชั้นสี่เนี่ยก็จะเป็นห้องมุมเล็กๆซึ่งเป็นห้องเก็บอุปกรณ์การทำความสะอาดของแม่บ้านนั่นเอง จึงให้นำไปเก็บที่ชั้นนี้ซึ่งในห้องอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรหรอกครับเพราะแม่บ้านจะใช้ห้องน้ำของชั้นล่างเป็นหลักนะครับในการเก็บสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆเมื่อนำไปเก็บนะครับทุกคนก็คิดว่า จะเก็บและฝังลืมไว้ในห้องนั้นเลยนั่นเองนะครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ กระเป๋าใบนี้มันมีล้อเลื่อนครับ และเมื่อมีล้อเลื่อน มันจึงลากตัวเอง ไปได้ครับ กระเป๋าใบนี้นะครับหลังจากออกมาจากห้องเก็บหลักฐานนะครับเหมือนกับติดปีกให้ตนเองครับ กระเป๋าใบนี้มักจะไปโผล่ณสถานที่ต่างๆนะครับในโรงพักบางขุนนนท์จนมาที่โจทย์จันนะครับกับทั้งตำรวจที่เข้าเวรหรือคนที่ถูกจับกุมในห้องขังนะครับโดยเป็นพื้นฐานเลยคือจะมีเสียงลากของกระเป๋ามีกลิ่นเลือดคละคลุ้งออกมาและมีเสียงพึมพำพึมพำเบาๆออกมานะครับทุกคนก็จะรู้ได้เลยทันทีนะครับว่าเป็นเสียงความหลอนสยองขวัญออกมาจากกระเป๋าใบนี้เคยมีเรื่องเล่าครั้งหนึ่งครับของตำรวจที่จบใหม่มาฝึกงานนะครับเป็นตำรวจนักเรียนนิสิตตำรวจนะครับมาฝึกงานอยู่สถานที่แห่งนี้ครับซึ่งนักเรียนนิสิตตำรวจคนนี้นะครับก็ได้รับหน้าที่ในการเข้าเวรซึ่งเป็นปกติครับของน้องๆที่อายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งติดโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งยุคนั้นก็มีโซเชียลแล้วพอผ่าน เหตุการณ์นี้ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่อยู่ที่โรงพักนี้มาอย่างยาวนาน ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือและเดินไปเล่นไปครับซึ่งวันนั้นนะครับในช่วงเวลามันสักสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับตำรวจหนุ่มนายนี้เนี่ยก็ต้องการที่จะเดินขึ้นไปบริเวณของชั้นสองครับตอนนี้เขาอยู่ที่ชั้นล่างซึ่งจะมีการเปิดไฟอยู่แค่สองชั้นด้วยกันนะครับคือชั้นหนึ่งและชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ก็จะปิดไฟเอาไว้นะครับชั้นสี่ปกติก็ปิดไฟอยู่ตลอดไม่มีใครเข้าไปยุ่งนะครับ ตำรวจคนนี้ต้องการที่ขึ้นไปบริเวณของชั้นสองครับโดยความที่ไม่รู้อะไรเลยด้วยความที่เป็นตำรวจฝึกงานนะครับจึงเดินเพลินไปหน่อยหรืออะไรดลใจให้เดินขึ้นไปก็ไม่ทราบได้นะครับ เขาเงยหน้าขึ้นมาครับ ปรากฏว่าเขาอยู่ในที่ที่มืดมากๆมันไม่ใช่ชั้นสองที่ต้องการจะเดินขึ้นมานี่นาเพราะชั้นสองเปิดไฟเอาไว้ ทำไมชั้นนี้ถึงมืดนักนะ ตำรวจหนุ่มนายนี้จึงมองไปบริเวณของด้านหน้าของตนเองครับปรากฏว่าตนเองไม่ได้ยืนอยู่บริเวณของ หน้าบันได ถ้าขึ้นมาตรงบันไดก็ต้องอยู่บริเวณของหน้าบันไดใช่ไหมครับแต่ตัวเองดันมาอยู่ที่ หน้าห้องน้ำครับ ตัวเองพยายามมองไปที่หน้าห้องน้ำปรากฏว่า มองเห็นอะไรรู้ไหมครับ ที่หน้าห้องน้ำนั้นตำรวจหนุ่มนายนี้พยายามเพ่งมองในความมืดไป ได้กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งออกมาเตะจมูก เกือบจะอ้วกแตกนะครับ และหลังจากที่สายตาเริ่มปรับกับความมืดได้แล้วก็มองเห็นเป็น กระเป๋าวางอยู่ด้านหน้าของตนเองระยะไม่ถึงสิบเมตรนั่นเองครับและแน่นอนครับทุกคนก็โจษจันอยู่แล้วและตำรวจหนุ่มนายนี้ ก็ได้ยินข่าวมาเช่นเดียวกันหลังจากที่ตนเองเห็นว่าด้านหน้าของตนนั้น เป็นกระเป๋า แน่นอนครับถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไร โกยแนบครับ ตำรวจคนนี้หันหลังและสับตีนแตกเป็นที่เรียบร้อยครับและปัญหาคือพอหันหลังแล้ววิ่งครับ ก็ได้ยินเสียงกระเป๋า ลากตามหลังมาติดๆนั่นเองครับตำรวจนายนี้พอผ่านบริเวณของหน้าบันไดหันไปเห็นเลขจึงได้ทราบได้นะครับว่าชั้นนี้คือชั้นที่สี่ จึงรู้และว่าตัวเองโดนเข้าแล้วครับจึงวิ่งลงมาอย่างไวนะครับและลงมาบริเวณของชั้นล่างสุด และได้อยู่กับสิบเวรที่เข้าเวรด้วยกันเพราะว่าตำรวจใหม่เขาจะไม่ปล่อยให้อยู่เวรกลางคืนคนเดียวนะครับ มาบอกกับสิบเวรนะครับสิบเวรจึงแจ้งกับผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชานะครับก็เห็นว่า เรื่องราวเนี่ยมันดูจะหนักหนาสาหัสกันมากขึ้นไม่จบไม่สิ้นนะครับจึงทำบุญบริเวณของสน.บางขุนนนท์นะครับไม่ใช่ทำบุญครั้งเดียวแต่ทำบุญหลายครั้งด้วยกันนะครับแต่เหตุการณ์พวกนี้ก็ไม่ผ่อนเบาลงเลยนะครับจนหลายๆ ครั้งนะครับที่มีรายการล่าท้าผีต่างๆนะครับก็ไปทำการพิสูจน์ทราบว่าโรงพักนี้เนี่ย เฮี้ยนจริงไหมมีกระเป๋าที่สยองขวัญที่เหมือนกับต้องการหาคำตอบว่าตัวเองทำไมต้องตายและถูกยัดไว้ในกระเป๋าเนี่ย จริงหรือเปล่านะครับ ทุกคน ก็ได้พบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวแบบเฮี้ยนๆนี้นะครับไม่เว้นแต่ละรายการนะครับแต่ถ้าเป็นปัจจุบันท่านต้องการพิสูจน์ความเฮี้ยนและเข้าไปที่โรงพักนี้โรงพักนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยกระเป๋านี้ได้ถูกไปดำเนินการตามศาสนาทำการเผาทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ โรงพักนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเบาลงนะครับ และเรื่องราวความสยองขวัญของเราในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ไม่แน่นะครับความหลอนความสยองขวัญทั้งหมดนะครับที่วิญญาณต้องการสื่อให้พวกเราได้รับทราบเนี่ยอาจจะไม่ใช่ต้องการหลอกหลอนผู้คนนะครับแต่เขาอาจจะต้องการที่จะหาความเป็นธรรมให้ตัวเองครับว่า ทำไมตัวเองที่เป็นคนที่ป่วยติดเตียงอยู่นั้น จึงต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นพญามารเป็นยักษ์เป็นปีศาจและถูกฆ่าทารุณกรรม อย่างน่าอเนจอนาถที่สุดครับ หลังจากที่ถูกฆาตกรรมเรียบร้อยยังต้องถูกยัดเข้าไปในพื้นที่เล็กๆแคบๆนั้นอีก ศีรษะของตนเองมือตนเองจะถูกแยกชิ้นส่วนไปทิ้งไว้ในที่เปล่าเปลี่ยวในที่ห่างไกลนะครับถึงแม้ตอนสุดท้ายจะถูกงมขึ้นมาถูก ทำการฌาปนกิจทำหลักของศาสนาเรียบร้อยแต่วิญญาณได้เบาบางลงเลยครับ เพราะ สิ่งที่เป็นวัตถุต้องสาปก็คือกระเป๋าใบนั้นยังคงอยู่นั่นเอง เขาอาจจะแค่ต้องการให้เราทำการเผากระเป๋าใบนั้นไป เพียงเท่านั้นเองก็เป็นได้นะครับแต่ด้วยความน่ากลัวและการแสดงออกที่ไม่บอกตรงๆนะครับ อาจจะทำให้ทุกคนตีความไปต่างๆนานาและทำการฝังลืมไม่กล้าที่จะไปแตะต้องกระเป๋าใบนั้นเลยนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวความสยองขวัญของเราในวันนี้ ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และโปรดฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากครูไก่ และอย่ายึดติดกับเรื่องราวสยองขวัญให้มากนัก จงสนุกกับมัน และจงนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์กับเรื่องราวเรื่องเล่าสิบเวรของเราในวันนี้ ตอน กระเป๋าหลอน ซ่อนผี นั่นเองครับ <laughs>